สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรกัญญา อัศวสุดสาคร รหัสนักศึกษา หกแปดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหก ค่ะ วันนี้จะมา present เรื่อง Healthy Bite ค่ะ Healthy Bite เป็นขนมเพื่อสุขภาพ และนี่เป็นข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ของดิฉันค่ะ จากการสัมภาษณ์ ดิฉันสามารถสรุปข้อมูลได้ว่า หัวข้อแรกคือ Who ใครซื้อ คนที่ซื้อ Healthy Bite จะเป็นวัยรุ่นที่มีรายได้ปานกลาง คนวัยทำงานที่ไม่มีเวลา ผู้สูงอายุ คนออกกำลังกาย นักศึกษา หรือนักเรียนอายุตั้งแต่ สิบสามถึงยี่สิบสี่ ปี คนที่รักสุขภาพ คนที่รักสุขภาพแต่ว่าไม่มีเวลา แล้วก็นักกีฬาค่ะ What ซื้ออะไร ซื้อความอร่อย การดูแลสุขภาพ มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ราคาถูก สะดวก พกพาได้ง่าย และ Healthy Bite มีโปรตีนอยู่ในขนม Healthy Bite ใช้เวลาไม่นานในการกิน แล้วก็สามารถควบคุมน้ำหนักได้ค่ะ Why ซื้อทำไม ซื้อเพื่อควบคุมน้ำหนัก ซื้อเพราะว่ารักสุขภาพแต่ไม่มีเวลา ซื้อเพราะว่ารักสุขภาพและประหยัดเงิน ซื้อเพราะสะดวก มีสารอาหารที่ต้องการ อยากกินขนม แต่มีปัญหาสุขภาพค่ะ Who ใครมีอิทธิพลต่อการซื้อ Healthy Bite เช่น เพื่อนแนะนำให้ซื้อ อินฟลูเอนเซอร์ตามอินเทอร์เน็ต พรีเซนเตอร์ คนรู้จัก หรือญาติแนะนำค่ะ When ซื้อเมื่อไหร่ ซื้อเมื่อต้องการคุมน้ำหนัก ตอนหิวอยากกินขนม เช่นหนึ่งครั้งต่อวัน ช่วงเช้าถึงช่วงเย็น หรือซื้อทุกครั้งที่มีโปรโมชั่น ประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือนค่ะ Where ซื้อที่ไหน สามารถซื้อได้ที่ร้านค้าออนไลน์ ร้านสะดวกซื้อ และตู้กดขนมค่ะ How ซื้ออย่างไร คนส่วนใหญ่จะตัดสินใจซื้ออย่างรวดเร็วเมื่อมีของแถม หรือซื้อมากขึ้นเมื่อลดราคา และคนส่วนใหญ่ก็ยังตัดสินใจซื้อเมื่อมีพรีเซนเตอร์ที่เขารู้จักหรือสนใจอีกด้วย แล้วก็ซื้อที่ร้านค้าที่มีขายสินค้าราคาถูกที่สุดด้วยค่ะ นี่คือแผนธุรกิจของดิฉันที่ทำก่อนที่จะไปสัมภาษณ์คนทั้งหมด แปด คนค่ะ กลุ่มลูกค้าหลักของดิฉันตอนทำแผนธุรกิจก็คือคนวัยทำงาน นักศึกษา คนที่รักสุขภาพ ความสัมพันธ์กับลูกค้า คือสร้าง community คนรักสุขภาพ ทำกิจกรรมออนไลน์ ช่องทางการเข้าถึงลูกค้าคือ ร้านสะดวกซื้อ ช่องทางออนไลน์ Shopee TikTok คุณค่าของผลิตภัณฑ์คือสามารถพกพาง่าย ใช้วัตถุดิบธรรมชาติ ให้พลังงาน แล้วก็แคลอรี่ที่เหมาะสม แหล่งที่มาของรายได้คือขายขนมสุขภาพแบบเดี่ยว หรือว่าการเป็น subscription ทำ snack box รายเดือน กิจกรรมหลักก็คือ วิจัย แล้วก็กระจายสินค้าไปยังร้านค้าให้ทั่วถึง ทรัพยากรหลักคือสูตรขนม เครื่องจักร ทีมการตลาด ทีม อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็เงินทุนค่ะ พันธมิตรหลักก็คือโรงงานผลิตขนมแบบแท่ง ซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านกาแฟหรือนักวิจัยด้านโภชนาการ บริษัทขนส่งค่ะ โครงสร้างต้นทุนคือ ค่าแรงพนักงาน ต้นทุนการผลิต Healthy Bite ค่าขนส่ง แล้วก็ค่า Marketing ค่ะ และนี่เป็นการปรับปรุงแผนธุรกิจหลังจากที่ได้ไปทำการสัมภาษณ์ค่ะ หนึ่งเลยคือ เพิ่มความสัมพันธ์กับลูกค้า เช่น จ้างพรีเซนเตอร์หรืออินฟลูเอนเซอร์ที่มีอิทธิพลต่อสื่อหรือมีชื่อเสียง เพื่อให้เราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ เพราะจากการสัมภาษณ์พบว่าลูกค้ามักซื้อเมื่อมีพรีเซนเตอร์เป็นคนที่เขารู้จักหรือว่ามีอิทธิพลต่อสื่อค่ะ สอง คือ เน้นคุณค่าของผลิตภัณฑ์มากขึ้น เช่น ผลิตภัณฑ์ของเราสะดวก พกพาง่าย ได้รับสารอาหารที่ดี มีประโยชน์ต่อมีประโยชน์ต่อสุขภาพ หลังจากการทำสัมการหลังจากการทำการสัมภาษณ์พบว่า ลูกค้ามองหาสิ่งนี้ในตัวผลิตภัณฑ์ค่ะ สาม วางแผนการตลาด เพิ่มโปรโมชั่น หา partner ที่สามารถร่วมงานได้ เพื่อสร้างการ collab หรือร่วมงานกันในอนาคต ทำให้เราสามารถเพิ่มลูกค้าได้มากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ